สวัสดี Socialcam นะครับ <laughs> โอ้ยยังจะเลียนแบบเขาทำไมเนี่ย ลูกค้าจากบุงค้านะครับ คือคนละตำบลกันนะครับ ผมอยู่ตำบลท่าโพน ลูกค้าจากบุงค้าเอาคอมเครื่องนี้มาซ่อมนะครับผม ก็จะแกะให้ดูก่อนเลยข้างในมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม จะได้ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ แรมกี่กิกก็ไม่ทราบนะฮะ เมนบอร์ดก็ตัวนี้ การ์ดจอก็ตัวนี้นะฮะ ถ่ายให้ดูไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เป็นหลักฐานอะไรสักอย่าง แล้วแต่จะคิดนะฮะ หลักฐานการมีตัวตนและซ่อมจริงส่งจริงนะฮะ คนละตำบลก็ส่งนะครับ เอ้ย คนละตำบลก็รับซ่อมนะครับผม อันนี้เครื่องนี้เขาบอกว่ามันโปรแกรมมันรวนนะฮะ แต่ว่าผมเปิดดูเมื่อกี้นี้รู้สึกว่ามันเปิดไม่ติดนะ เดี๋ยวเอาดูคลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน หลังซ่อมเสร็จเดี๋ยวดูอีกที